สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ช่องคุณชายมังงะของผมก็มีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์กันสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นการให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้รับชมคลิปกันอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ทางช่องคุณชายมังงะของเรา ได้มีการเปิดระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ระดับด้วยกัน แค่สมัครเพียงระดับแรกก็สามารถรับชมคลิปของช่องคุณชายมังงะได้ทุกคลิปแล้วครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้นเองครับ สามารถชำระเงินได้ผ่านช่องทาง Shopee Pay PayPal True Money Wallet แล้วก็บัตรเครดิตนะครับ ยังไงก็ขอเชิญชวนให้เข้ามาเป็นครอบครัวคอมังงะของเรากันเยอะๆนะครับ ราชาปีศาจแห่งการจองจำ ท่านชอบร่างนั้นไหม ธุระของข้าเสร็จสิ้นแล้ว ข้าจะคืนร่างของฮาเมลให้ ท่านแน่ใจนะ มันคือร่างของสหายรักเวอร์มุตอันเป็นที่รักของท่าน ใช่ แต่ฮาเมลไม่ใช่สหายรักของข้า แกโชคดี แต่ครั้งหน้าแกจะไม่โชคดีแบบนี้แน่ ตอนนี้ฉันยังไม่สามารถทำอะไรเด็กคนนั้นได้ แต่สักวันฉันจะไม่ลืมที่จะพรากชีวิตมันเมื่อสัญญาสิ้นสุดลง อดใจรอไม่ไหวแล้วล่ะ ไลออนฮาร์ทที่โง่เง่า ไอเฮงซวย มันรู้ว่าฉันกลับชาติมาเกิด การดำรงอยู่ของเจ้า จิตวิญญาณของเจ้า ทั้งหมดนี้เป็นคำสัญญาของเวอร์มุตว่าเจ้าจะต้องเกิดในอีก300 ปีต่อมา มันหมายถึงอะไรกันแน่ มันหมายความว่าเวอร์มุตได้ทำสัญญากับราชาปีศาจเพื่อให้ฉันได้กลับชาติมาเกิดหรือเปล่านะ ไม่มีทาง หากเวอร์มุตต้องการที่จะทำแบบนั้นจริงๆ เขาคงเลือกฆ่าราชาปีศาจมากกว่าที่จะทำให้ฉันกลับชาติมาเกิด ยิ่งไปกว่านั้น สัญญานั่นมันเป็นสัญญาแห่งเสรีภาพ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการกลับชาติมาเกิดของฉันเลย ใช่ แต่ฮาเมลไม่ใช่สหายรักของข้า ฉันก็ไม่ได้ชอบแกเหมือนกัน ไอ้เวน อาเมเลียเมอร์วิน เอาเดธไนท์ที่สร้างจากร่างของฮาเมลไปด้วย ฉันไม่สามารถทำลายมันได้ คำสัญญาของเวอร์มุตกำลังจะสิ้นสุดลง ใครล่ะจะสามารถให้คำสัญญาแทนเวอร์มุตได้ และหยุดวงล้อไม่ให้หมุนอีกครั้ง คำสัญญากำลังจะสิ้นสุดลง และหยุดวงล้อ ไอสารเลว ทำไมแกต้องพูดอะไรที่เป็นปริศนาด้วยวะ ฉันไม่มีทางที่จะทำสัญญากับแกอยู่แล้ว หยุดวงล้อไม่ให้หมุนคืออะไร หากจะไม่ให้วงล้อหมุนก็ทำลายมันสิ ไม่ใช่หยุด ถ้าไม่ใช่ฉันที่กลับชาติมาเกิด ก็อาจจะเป็นเซน่าหรือแอนนิส แต่เวอร์มูธ เขาคงไม่ได้คาดหวังให้ฉันทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ 200 ปีก่อนหลังจากที่เวอร์มุสเสียชีวิต มีคนบุกรุกหลุมฝังศพที่นี่ เซนนารับรู้ได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ และตลอดเวลาที่เดินทางมาที่นี่ เซนนาก็ได้ต่อสู้กับผู้บุกรุก แล้วก็หายตัวไป ใบไม้ใบนี้ฉันพบที่หน้าหลุมศพของฮามิล มันคือใบของต้นไม้โลก ใบไม้แห่งต้นไม้โลก ช่วยให้คุณสามารถวาร์ปไปยังป่าเอลฟ์ได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เธอใช้สิ่งนี้ในช่วงเวลาอันตรายหรือเปล่านะ ใครกันที่สามารถบุกรุกหลุมฝังศพของฉันได้ และต้อนเซียนหน้าจนจนมุมแบบนั้น เวอร์มุด หากเป็นเวอร์มุดที่ต่อสู้กับเซียนหน้าที่นี่ ถ้าอย่างนั้นเหตุผลมันคืออะไรกันล่ะ อะไรของพวกนายกัน ทำไมต้องมาวางขวางทางฉันด้วยวะ เขาเป็นเพียงทหารรับจ้าง ทำไมถึงอยากพาเขาไปด้วยล่ะ เซนน่าบ่นออกมาแม้จะเจอกันอีกครั้ง ท่านเวอร์มุดเขาดูเหมือนพวกไม่มีหัวนอนปลายเท้าเลย ฉันมั่นใจว่ามีนักรบจำนวนไม่น้อยที่ดีกว่าสุนัขจรจัดตัวนี้ แอนนิสดูถูกฉันอย่างตรงไปตรงมา ฉันได้ยินว่านักรบแห่งอาณาจักรริมทะเลมีความกล้าหาญอย่างมาก ฉันต้องการจะสู้กับเขา มอรอนยังคงเป็นไอ้งี่เง่าเช่นเคย ไม่ได้ จะต้องมีนายด้วย ฮามิล ไดนาส มาเป็นสหายของฉันสิ ฉันไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้นหรอก ฉันไม่ต้องการที่จะเชื่อฟังคนที่อ่อนแอกว่าฉัน งั้นถ้าฉันชนะนาย นายจะต้องมาเป็นสหายของฉันนะ เชื่อ ฉันแข็งแกร่งกว่านาย หุบปาก ไอ้เวร อีกครั้ง มาเริ่มกันอีกครั้ง เฮ้ย ฉันอ่อนแอกว่านายตั้งเยอะ เพราะงั้นทำไมนายถึงอยากให้ฉันไปด้วยล่ะ นายจะเป็นสหายของฉัน ถ้าฉันชนะ นั่นคือคำสัญญาไม่ใช่หรอ ก็ไม่เข้าใจยังไงเว้ย ถ้านาย นักรบแห่งแสงสามารถเลือกใครก็ได้ นายจะเป็นคนสุดท้าย ฉันต้องการพลังของนายเพื่อฆ่าราชาปีศาจทั้งหมด มากับฉันเถอะนะ ฮาเมล เวอร์มูด หากการกลับชาติมาเกิดและสร้อยคอเส้นนี้เป็นของเวอร์มูด เขาต้องใส่สร้อยคอเส้นนี้ไว้ในคลังไลออนฮาร์ดได้โดยไม่มีปัญหาใดๆ ไม่สิ ยังเร็วเกินไปที่จะสรุปเรื่องทั้งหมด ภาพมายาของเซียนาที่ฉันเห็นในอาร์ลอสและการสลักด้านในของโลงศพด้วยลายมือของเซียนา บางทีสักวันหนึ่งเราคงได้พบกันในโลกที่นายหวังไว้ ถ้านั่นไม่ได้หมายถึงสวรรค์แต่เป็นการกลับชาติมาเกิดของฉัน หรือเวอร์มูดจะทรยศเซียนา ฉันไม่สามารถรู้ได้ ฉันไม่อยากจะคิดถึงความเป็นไปได้ในรูปแบบนั้น เพื่อที่จะค้นหาความจริง ฉันจะต้องไปหาเซียนา คุณรู้ใช่ไหมว่าคุณพูดมากเกินไป ยูจินไลออนฮาร์ต ฉันได้ยินเรื่องของคุณมาจากสมุนของฉัน แต่คุณคิดจริงๆเหรอว่าฉันส่งสมุนออกไปเพื่อขโมยของเล็กๆน้อยๆนั่น ไม่ว่าคุณจะมีเจตนาอะไรก็ตาม ที่พวกมันทำร้ายร่างกายของฉัน มันก็เป็นเรื่องจริง มันเพื่อปกป้องคุณต่างหาก ฉันไม่รู้ว่าคุณทราบหรือเปล่า แต่นาฮามะและคิวไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นมิตรต่อกัน จักรพรรดิของคิวระมัดระวังอำนาจของนาฮามะ และสุลต่านก็โกรธเคืองคิวด้วยเหมือนกัน จอเวททะเลทรายกำลังขยายพื้นที่ทะเลทรายอย่างแข็งขัน ซึ่งกำลังซ่อนตัวอยู่ที่สุดขอบทะเลทราย หากเด็กพวกนี้เข้ามาแล้วก็พวกแมงป่องจะต้องออกมาแน่ โดยพื้นฐานฉันต้องปกป้องคุณ นาอามะโค้งคำนับให้คิว ฉันจึงต้องทราบว่าคุณมีเจตนาอะไร ทำไมคุณถึงมุ่งหน้าไปยังทะเลทรายคายานีที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อถูกเค้นเอาคำตอบหรอกนะ แต่ก็นั่นแหละ ฉันไม่สามารถซักถามคุณได้ นั่นคือเหตุผลที่ฉันให้สมุนของฉันติดตามคุณ เพื่อที่พวกเขาจะสามารถปกป้องคุณได้หากมีอะไรเกิดขึ้น หากรามันชูนฮอฟปฏิบัติตามคำสั่งของฉันอย่างถูกต้อง เราก็คงจะไม่มีบทสนทนาที่น่าอึดอัดเช่นนี้ ฉันเข้าใจว่าทำไมคุณถึงไม่พอใจกับการซักถามนี้ แต่จากสิ่งที่ฉันได้ยินมา สมุนของฉันรักษาระยะห่างที่ดีจากคุณ จู่ๆคุณก็โจมตีพวกเขา เขาไม่ใช่ผู้ที่ปลุกมือสังหารขึ้นมา หรือพวกเจ้าเวททะเลทราย ประมุขของคาจิทันไม่รู้เรื่องหลุมศพของฮาเมลและอาเมเลียเมอร์วินที่อยู่ในทะเลทรายคายานี ไม่จำเป็นต้องบอกอะไรเรื่องนั้นกับเขา ฉันจะไขปริศนานี้แล้วก็กลับ หากคุณพูดอย่างนั้น ฉันจะถือว่าฉันเข้าใจผิด แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะอธิบายสถานการณ์นี้ให้ตระกูลของฉันฟังยังไง ฉันไม่แน่ใจว่าคุณพยายามจะพูดอะไร แม้ว่าจะเป็นการเข้าใจผิดก็ตาม มันก็ยังเป็นเรื่องจริงที่คุณเป็นอันตรายต่อฉัน ถึงฉันจะอธิบายความเข้าใจผิดนี้ ฉันก็ไม่รู้ว่าตระกูลของฉันจะรับมือยังไง ท่านยูจิน ฉันเองก็ไม่ได้อยากให้มันจบไม่สวยเช่นกัน มันอาจจะนำไปสู่การเกิดปัญหาขัดแย้งระหว่างประเทศได้ และฉันไม่อยากให้ตระกูลของฉันตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเพราะเหตุนี้ คุณต้องการอะไร 500 ล้านเซลล์ ฉันคิดว่ามันเป็นราคาที่ค่อนข้างถูกในการซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่เกิดจากความเข้าใจผิด ฉันได้ยินมาว่าคุณเพิ่งจะอายุ 19 ปี แต่คุณค่อนข้างกล้าหาญมากทีเดียวนะ ฉันให้เงินนั่นแก่คุณก็ได้ หากมันช่วยให้ความโกรธเคืองสงบลง เนื่องจากเรื่องดังกล่าวได้รับการจัดการแล้ว ฉันอยากจะถามคุณเพียงข้อเดียว คุณเห็นอะไรในทะเลทรายคายานี ฉันเห็นทะเลทราย อย่างที่คุณพูดมันไม่มีสิ่งอื่นใดเลย โลงศพ รูปปั้น และศิลาอนุสรณ์ ฉันใส่มันทั้งหมดไว้ในผ้าคลุมของฉัน ตอนนี้ไม่มีอะไรเหลืออยู่ที่นั่นแล้ว แม้แต่สุลต่านก็ไม่รู้เรื่องหลุมศพของฮาเมล ตราบใดที่อเมเลียเมอร์วินยังคงหุบปาก สิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่นก็จะไม่ได้รับการเปิดเผย แล้วฉันก็จะเอารามันชูนฮอฟไปด้วย ฉันจะให้เขาชดใช้สำหรับการคุกคามชีวิตฉัน ชดใช้สำหรับการคุกคามชีวิตของคุณ ถ้าคุณต้องการแบบนั้น ฉันสามารถประหารชีวิตเขาต่อหน้าคุณได้ เอ๋ มาสเตอร์ ฉันไม่ใช่คนที่ไร้ความปราณีที่จะให้ใครก็ตามถูกตัดหัวหรืออะไรทำนองนั้นหรอกนะ ฉันจะพาเขากลับไปยังตระกูลของฉัน และให้เขาทำความสะอาดห้องน้ำหรืออะไรสักอย่าง ได้ตามคำขอ ฮาเมล บางครั้งฉันก็สงสัย หากพระเจ้าเป็นผู้ที่มีอำนาจและรอบรู้ทุกอย่าง ทำไมเขาถึงได้ปล่อยให้แกะน้อยผู้นี้อาบไปด้วยเลือดล่ะ แอนนิส เธอเมาแล้ว หากเขาคือแสงสว่างที่ขับไล่ความมืดทั้งหมดออกไปจริงๆ งั้นทำไมเขาถึงไม่ทำอย่างนั้นล่ะ เรามีเวอร์มุด ฉันไม่รู้เรื่องพระเจ้าแห่งแสงของเธอ แต่ฉันรู้เรื่องนั้น เวอร์มุด ไอเวรนั่นเป็นคนที่แข็งแกร่งและน่าเย้ยหยันคนหนึ่งเลยละ พระเจ้าไม่สามารถดูโลกด้วยตัวของเขาเองได้ เพราะงั้นเขาถึงได้ส่งเวอร์มุดปาฏิหาริย์ที่มีชีวิตมาอย่างไงล่ะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเป็นนักรบ และเหตุใดดาบศักดิ์สิทธิ์ถึงยอมรับว่าเขาเป็นเจ้าของ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ยินคำพูดพวกนั้นจากนายเลยนะ คิดว่าฉันพูดเรื่องนี้เพราะฉันอยากจะพูดหรือยังไงวะ มันน่ารำคาญจริงๆที่จะต้องมาฟังคนเมาอย่างเธอพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย เพราะงั้นส่งเครื่องดื่มนั้นมา ฉันจะเป็นคนดื่มมันเอง นี่มันไม่ใช่แอลกอฮอล์ มันคือน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ ฉันไม่สามารถมอบให้กับคนที่ขาดศรัทธาอย่างนายได้หรอกนะ หืย ฉันจะเป็นผู้ศรัทธาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ดังนั้นส่งมันมาให้กับฉัน ไม่ ฉันไม่สามารถตอบสนองศรัทธาจอมปลอมนั้นได้หรอกนะ แอนนิส พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงโฮคานี นั่นคือที่ที่มีรูปปั้นของแอนนิส หากผมรับเรือจากจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ยูราสเพื่อมามหาสมุทร ฉันจะมาถึงที่นี่ในโฮคานี เมื่อ2 ปีที่แล้ว แอนนิสส่งคำอธิษฐานมาที่นี่ ก่อนจะเริ่มออกเดินทางไปยังอีกฟากของทะเลทราย แอนนิสมาที่หลุมฝังศพของฉันเพื่อแสดงความเคารพของเธอ หลังจากการเกษียณของเซียนนาและการแสวงบุญของแอนนิส ช่วงเวลาน่าจะไม่ทับซ้อนกันอย่างสิ้นเชิง เซียนนาเกษียณก่อน 2-3 ปี จากนั้นแอนนิสก็ออกเดินทางแสวงบุญของเธอ แอนนิสไม่สามารถเข้าไปในหลุมฝังศพของฉันได้ ถ้าเธอทำได้ เธอคงจะทำอะไรสักอย่างให้มันคงสถานะอยู่ได้ เวอร์มุดเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของแอนนิสด้วยหรือเปล่านะ ฉันไม่พบสิ่งใดในโฮคานี บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นเบาะแสในตอนนี้ คือใบไม้จากต้นไม้โลกที่เซนน่าทิ้งไว้ นายน้อยยูจิน นี่เป็นเวลา1 สัปดาห์แล้วตั้งแต่ที่เรามาที่นี่ คุณเคยคิดที่จะเปลี่ยนใจบ้างไหมครับ ไม่ เรา จะกลับไปที่ชิล ชิ ไอเด็กเวรในที่สุดก็กลับมาสักที2 ปีเลยนะ มาดูกันว่าตอนนี้จะแข็งแกร่งขึ้นแค่ไหน ยูจิน ชิอัน ลูกดูไม่มีความสุขเลยนะ ที่พี่ชายของลูกกำลังจะกลับมา ผมอยากให้เขากลับมานะ แต่อีกใจก็ไม่ ถ้ายูจินต้องกลายมาเป็นผู้อาวุโส ผมก็คงจะต้องยอมให้เขา ตราบใดที่ลูกไม่ถอย ยูจินจะไม่ได้เป็นผู้อาวุโส นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับไลออนฮาร์ตอย่างนั้นเหรอ ตำแหน่งของผู้อาวุโสของไลออนฮาร์ตควรจะครอบครองโดยผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของไลออนฮาร์ต ชิอัน ลูกไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้วนะ ลูกสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง จะเป็นผู้อาวุโสหรือสละตำแหน่งให้กับยูจิน มันเป็นทางเลือกของลูก น่ะ นั่นไม่ใช่สิ่งที่แม่ต้องการ ดูเหมือนว่าแม่จะเลี้ยงดูลูกอย่างเคร่งครัดมากเกินไปนะ แม่ไม่อยากเป็นเหมือนทีโอนิส แม่ไม่อยากทำลายลูกของแม่จากความโลภมากเกินไปอย่างที่เธอมี ผมแตกต่างจากไอออน ใช่ โลกแตกต่าง เพราะงั้นลูกสามารถเลือกสิ่งที่ลูกรู้สึกว่ามันเป็นทางของลูกได้อย่างเหมาะสมเลยนะ ถ้าลูกรู้สึกว่ามันเป็นทางเลือกที่ถูกต้อง แม่ก็จะเคารพมัน ชิอัน ยูจินเป็นพี่ชายของลูก แม้จะไม่เกี่ยวข้องกันทางสายเลือด เธอสองคนก็ยังเป็นพี่น้องกัน ดังนั้นคุยกับเขาตอนที่เขาอยู่ที่นี่ การสืบทอดตำแหน่งผู้อาวุโสสามารถรอจนถึงตอนนั้นได้ ครับ ยังไงก็ต้องเจอกันที่บ้านอยู่ดี ทำไมถึงได้มารอผมล่ะ ลูกพ่อ ลูกพ่อ ไม่เจอกันนานเลยนะครับ ท่านพ่อ ดูเหมือนท่านพ่อจะทำงานหนักมากเลยนะ ร่างกายของท่านพ่อดูแข็งแรงขึ้น แต่หนวดเครายาวขึ้นนิดหน่อยแฮะ ใช่ไหม ต้องขอบคุณสเตอร์ลอดเลยละ สเตอร์ลอดนั่นคือพ่อของกาติส ตอนนี้พวกเขาสนิทกันพอที่จะเรียกด้วยชื่อแรกแล้วงั้นเหรอ ผมบอกแล้วไงว่าอย่ากินยานั่น เอ๊ะ ขออภัยครับ ผมไม่ทันได้เห็นคุณ อย่ากระอักกระอ่วนไปเลย เราเป็นครอบครัวเดียวกันนี่นา ว่าแต่ผู้อาวุโสล่ะครับ เขาอยู่ที่คฤหาสน์สิงโตทมิฬ เพราะมีพิธีกรรมที่กำลังจะมาถึงน่ะ เธอรู้เรื่องเหมือนกันใช่ไหม พิธีกรรมการสืบทอดสายเลือดประเพณีของไลออนฮาร์ทสามารถเข้าร่วมได้ทั้งเชื้อสายทางตรงและทางอ้อม แต่มีพิธีกรรมการก้าวผ่านวัยที่มีสำหรับเด็กที่มีเชื้อสายทางตรงเท่านั้น ซึ่งไอออสที่มีอายุมากกว่าเธอ2 ปี ไม่ว่าใครก็ควรผ่านพิธีกรรมการก้าวผ่านวัยครั้งสุดท้าย แต่โดยพื้นฐานเขาถูกแยกออกไปแล้ว ดังนั้นครั้งสุดท้ายจึงถูกข้ามไป แต่เนื่องจากมีบุตร3 คน ชิอันและชิเอล คนที่จะเป็นผู้อาวุโสในปีหน้า ฉันจึงคิดว่าพิธีกรรมนี้จะฟุ่มเฟือยกว่าเดิมเล็กน้อยน่ะ นั่นคือสิ่งที่ผู้อาวุโสต้องการใช่ไหมครับ มันเป็นสิ่งที่ผู้อาวุโสต้องการ ว่าแต่ใครมากับเธอน่ะ สมุนของผมเองล่ะครับ เขาคือรามันชูนฮอฟ และอายุของเขาก็คือ รามัน นายอายุเท่าไหร่แล้วนะ ผมอายุ 32 ครับ ผมเลือกเขามาด้วยตัวเองเป็นการส่วนตัวนะครับ เขาไว้ใจได้ ผมไม่ได้จะฝึกเขาหรืออะไรทั้งนั้น ผมแค่จะให้เขาทำอะไรที่นี่ไปเรื่อยเปื่อยเพื่อผมน่ะ นีน่า คะ คุณยูจิน ดูแลเขาด้วยแล้วก็สอนงานเขา ให้ทำความสะอาดโรงนาและถงประลอง แล้วก็อย่างอื่นที่เธอไม่อยากทำหรืออะไรที่จะต้องใช้แรง เอ๊ะ คุณแน่ใจเหรอคะ เขาเป็นสมุนของคุณนะ นั่นเป็นเหตุผลยังไงล่ะ ที่เขาควรจะทำตามที่ฉันบอก รามัน นี่คือนีน่า ตอนนี้เธอเป็นรุ่นพี่ของนายแล้วนะ เรียนรู้จากเธอซะ ฉันจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้หญิงที่ดูอ่อนแอกว่าฉันอย่างน้อย10 ปี ในฐานะรุ่นพี่ ไม่สิ แม้ว่าฉันจะแค่ทำงานแปลกๆไปทั่วบ้าน ถ้าเพื่อนายน้อยยูจินล่ะก็ อย่างน้อยฉันก็ควรจะจ่ายในเรื่องที่เขาช่วยชีวิตฉันไว้ และจะต้องมีสักวันหนึ่งเขาจะต้องการฉันจริงๆ เมื่อถึงวันนั้นฉันจะยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อนายน้อยยูจินในฐานะนักรบ นี่ ถ้าเสร็จแล้วมาคุยกันหน่อยเถอะ นายเป็นอะไร นายกำลังพูดบ้าอะไรเนี่ย นายอายุ19จริงๆเหรอ นายต้องการความจริงใช่ไหมล่ะ จริงๆเราไม่ได้อายุเท่ากัน แล้วฉันก็กลับชาติมาเกิด เลิกพล่ามไร้สาระเถอะ <laughs> เขาไม่คิดจะเชื่อฉันด้วยซ้ำ แล้วทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นล่ะ ทำไม นายตกใจที่พี่ชายของนาย แข็งแกร่งขึ้นขนาดนี้จริงๆใช่ไหมล่ะ เฮ้ย มันก็เป็นเวลา2 ปีแล้วสำหรับเราทั้งคู่ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เหมือนกับว่านายผ่านมาแล้ว10 ปีแทนที่จะเป็น2 ปี ฉันคิดว่าฉันก็พยายามอย่างหนักเหมือนกัน ในระหว่างที่นายกำลังเรียนรู้เวทมนต์ ฉันฝึกฝนดาบอย่างบ้าคลั่ง ฉันฝึกฝนวิถีเปลวเพลิงสีขาวของฉันด้วย และได้ระดับ3 ดาวแล้ว แต่ในขณะที่ยูจิน วิถีเปลวเพลิงสีขาวระดับ4 ดาว ยูจิน นายจะกลายเป็นผู้อาวุโส นายกำลังพูดเรื่องบ้าอะไรน่ะ นายต้องการให้ฉันเป็นผู้อาวุโสอย่างนั้นเหรอ หลังจากที่ฉันเจอหน้านาย ฉันก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ฉันจะเป็นผู้อาวุโสได้ยังไง เมื่อมันก็เห็นได้ชัดว่านายดีกว่าฉัน ทำไมจะไม่ได้ นายสามารถเป็นผู้อาวุโสได้ถ้านายบอกว่าอยากเป็น ฉันไม่มีทางยอมรับ เราสามารถดวลกันได้นะ หากนายต้องการให้ฉันรับตำแหน่งผู้อาวุโสจริงๆ หากนายชนะ ตอนนั้นฉันจะยอมรับสิ่งที่นายตัดสินใจ ถ้าฉันชนะการดวล ทำไมฉันถึงจะต้องให้นายเป็นผู้อาวุโสด้วยวะ มันสมเหตุสมผลมากกว่าที่ฉันจะกลายเป็นผู้อาวุโสหากฉันชนะ นายฉลาดกว่าที่ฉันคิดไว้แฮะ ว่าไงนะ ไอ้เวรนี่ นายจะเป็นผู้อาวุโสนะ ชีอัน ตำแหน่งนั้นมีไว้สำหรับผู้ที่มีความทะเยอทะยาน ฉันไม่อยากรับตำแหน่งที่น่ารำคาญนั่น ถ้านายอยากเปลี่ยนความตั้งใจของฉันจริงๆ นายสามารถทำได้โดยการต่อสู้ แทนที่จะดวลกันอย่างเหมาะสม มาลองซ้อมกันสักหน่อยเถอะ ฉันกำลังจะบอกนายอยู่พอดี แต่ว่ายังไงนายก็ไม่สามารถเอาชนะฉันได้ ไม่ว่านายจะทำยังไงก็ตาม ฉันรู้นะไอ้เวร เขาสามารถควบคุมจิตวิญญาณดาบได้อย่างง่ายดาย และสามารถทำให้มันคงอยู่ได้เป็นเวลานาน ดูเหมือนความชำนาญทางด้านมานาของเขาดีขึ้นมาก เมื่อวิถีเปลวเพลิงสีขาวของเขาขึ้นไปถึงระดับ3 ดาว คนที่มีมานามากอย่างชีอันในอายุเท่านี้อาจจะหาทั่วทั้งแผ่นดินได้ยากมาก แปลก ไม่มีทางที่จะชนะ เหนื่อยเร็วขนาดนี้ มันเหมือนกับว่าฉันแค่กวัดแกว่งดาบโดยไม่ทำอะไรเลย ดาบของยูจินเหมือนกำลังจะเบี่ยงเบนการโจมตีของฉัน แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ดาบของฉันอยู่ในตำแหน่งที่ฉันไม่ต้องการ เฮ้ย ไม่มีประโยชน์ ถ้าฉันยืนหยัดเพื่อต่อสู้ด้วยทุกสิ่งที่ฉันมี โดยใช้จิตวิญญาณของดาบ ฉันจะสามารถเอาชนะนายน้อยยูจินได้อย่างนั้นเหรอ ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ ท่านเฮซา เมื่อ2 ปีที่แล้วเขาก็แข็งแกร่งเช่นกัน แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกได้ว่าเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก แม้ว่านายน้อยชีอันจะเก่งขึ้นมากเหมือนกันก็ตาม นายน้อยยูจินสามารถรับการโจมตีทั้งหมดของเขาได้ โดยที่ไม่ขยับตัวจากจุดที่เขายืนอยู่แม้แต่ก้าวเดียว เพื่อ วิธีที่นายเบี่ยงเบนการโจมตีทั้งหมดของฉัน แค่การปัดป้องแบบวิธีเก่าแก่น่ะ อย่ามาโกหกฉันนะ นั่นมันไม่ใช่การปัดป้องธรรมดาธรรมดา นายไม่ได้ปัดจิตวิญญาณดาบของฉัน นายปล่อยให้มันออกมาเรื่อยๆ นายหักล้างการโจมตีทั้งหมดของฉัน และทำให้ฉันต้องใช้มานามากกว่าที่จำเป็น สายตาของนายเฉียบแหลมดีนะ บอกฉันสิ เอาจริงดิ นายอยากเรียนรู้จากฉันอย่างนั้นเหรอเนี่ย อดทนไว้นะตัวเรา ก็ได้ฉันจะสอนให้นายเอง จากจริงเหรอ ถ้านายแข็งแกร่งพอ ฉันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้อาวุโสใช่ไหมล่ะ แต่ที่นี่มีคนดูอยู่มากเกินไป มากับฉัน นายไม่สามารถแข็งแกร่งไปกว่าฉันได้ แต่นายจะถูกยอมรับให้เป็นผู้อาวุโส หากนายแข็งแกร่งมากพอใช่ไหม ก็ใช่อยู่นะ แต่ และแม้ว่านายจะผลักมันมาให้ฉัน ฉันก็ไม่ต้องการที่จะเป็นผู้อาวุโสอยู่ดี ฉันจะเป็นผู้อาวุโสได้ยังไง หากฉันไม่ต้องการมัน ฉันเสนอให้เขาไปกี่ครั้งแล้วนะ ฉันคิดว่าอย่างน้อยก็สัก3 ครั้ง ฉันจะทำยังไงในเมื่อเขายังคงปฏิเสธตำแหน่งนี้ อะแฮม ก็ถ้านายไม่ต้องการมันจริงๆ ฉันเดาว่าฉันคงจะไม่มีทางเลือก นายมีทักษะ แต่นายไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับการเป็นผู้อาวุโสเลยสักนิด <laughs> นายไม่ได้รับบทเรียนในฐานะผู้สืบทอดอย่างเหมาะสม นายไม่ได้เตรียมตัวใดๆ ไม่มีทางที่นายจะเข้ากับสังคมชนชั้นสูงได้ แม้ว่านายจะใช้ชีวิตมาครึ่งชีวิตในประเทศ เอื้ออา ล่ะ นั่นมันอะไรนะ นายมันห่วยแตก แต่นายจะสอนทักษะให้ฉันเมื่อไหร่กัน ตอนนี้เหรอ ฉันกำลังยุ่งนิดหน่อย ยังไม่สามารถสอนนายได้ที่นี่ ฉันจะเขียนมันและมอบให้กับนายเป็นครั้งคราว หากนายอ่านแล้วก็ฝึกฝนอย่างหนัก นายจะสามารถเรียนรู้ได้ นี่นายไม่ได้โกหกฉันเพียงเพราะว่านายไม่อยากเป็นผู้อาวุโสใช่ไหม มันเป็นเรื่องจริงที่ฉันไม่อยากเป็นผู้อาวุโส แต่ฉันไม่ได้โกหก ภูเขาอันเก่าแก่และขรุขระที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของคริว ภูเขาวูคลาส เวอร์มุดผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรคริวสละตำแหน่งและย้ายไปอยู่บ้านที่เมืองหลวง แต่ 300 ปีหลังจากนั้น ภูเขาวูคลาสก็ยังคงเป็นเขตแดนของไลออนฮาร์ต ปราสาทสิงโตทมิฬตั้งตระหง่านบนยอดเขาอูคลาส นี่คือสถานที่ที่เวอร์มุดเคยอาศัยอยู่นานที่สุด และศพของเขาก็อยู่ที่นั่น ยูจิน เด็กคนนั้นกลับมาที่บ้านตระกูลหลักแล้ว พอดีเลย ปีนี้เหลือเวลาอีกเพียง2 เดือนเท่านั้น ไม่จำเป็นจะต้องเชิญเขามาที่นี่ใช่ไหม เฮ้อ คุณคือคนที่ทำสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เด็กที่ไม่มีเชื้อสายโดยตรงถูกพาเข้าบ้านตระกูลหลัก เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์ของไลออนฮาร์ท ฉันเห็นเขามาตั้งแต่ที่ฉันยังเด็ก แต่บรรยากาศรอบๆของเขาก็ยังน่าอึดอัดใจ ชายที่อาวุโสที่สุดในตระกูล และเป็นผู้นำสภาด้วย สิงโตขาวแห่งความอมตะ ดอยเนอร์ ไลออนฮาร์ท แต่หลายสิ่งมันค่อนข้างซับซ้อน มันไม่ใช่เพียงแค่ผู้อาวุโสเท่านั้น ยูจินไลออนฮาร์ท ฉันเป็นคนฝากฝังเด็กคนนั้นไว้ในอาร์ลอตเอง เหตุใดการมีเชื้อสายทางอ้อมของเขาถึงได้มีปัญหา สิ่งที่สำคัญคือศักยภาพของเขา คาเมน แม้ว่าเธอจะมีความเข้าใจที่ดีก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถเป็นตัวแทนของสิงโตทมิฬได้ ดังนั้นฉันจึงต้องตรวจสอบด้วยตัวเองในระหว่างพิธีกรรมการก้าวผ่านวัย